ส่งงานซ่อมกริดแดงนะครับ ตัวนี้มดเข้านะครับ มอสเฟตช็อตฟิวขาดครับ ส่วนด้าน ดี ซี to ดี ซี ดี อยู่นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟแทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาที่ สามสิบเจ็ด โวลต์ สิบแปด แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวนี้รับได้สูงสุดที่ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ทำงานได้ดีนะครับ ตั้งแต่ สามสิบ จนถึง สี่สิบ โวลต์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็น เอ็ม พี พี ที Link นะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เอามาใช้และเหมาะสมนะครับ ก็ให้อยู่ใน สามสิบห้า และ สามสิบเก้า โวลต์นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ จะทำงานได้ดี อันนี้เป็นโวลต์ลอยนะครับ วี โอ ซี ก็อย่าให้เกิน สี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกินกว่านี้ ตอนที่แดดแรงๆนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะตัดนะครับ เอาละ จ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ไฟ stop ทำงานเปลี่ยนเป็น run เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังดึงกระแสนะครับ ดึงไปที่ เก้า แอมป์ สิบ แอมป์ สิบสอง แอมป์ สิบสาม แอมป์ นะครับนะสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ผลิตได้ที่เกือบ ห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่พัดลมทำงานแล้วนะครับ ดึงไฟจากแผงมา หกร้อย วัตต์นะครับ ผลิตได้ที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ หายไปเกือบร้อยวัตต์นะครับ สังเกตดู ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นไฟฟรี ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ รับพลังงานมาจากแสงอาทิตย์นะครับ เปลี่ยนเป็นกำลังวัตต์นะครับ นี่เป็นพลังงานไฟฟรีนะครับ ระบบ on grid หรือว่ากริดไทยอินเวอร์เตอร์ กริดแดงรุ่นยอดฮิตครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ